คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่ทำคือหยิบเครื่องวัดน้ำตาลในเลือดมา แล้วเจาะปลายนิ้วด้วยใจที่เต้นระทึก แต่ผลลัพธ์ตัวเลขบนหน้าจอกลับเหมือนจะเล่นตลกกับคุณ ทั้งๆที่ท้องว่างมาทั้งคืน ไม่ได้กินอะไรเลย แต่น้ำตาลในเลือดกลับไม่ลดลง แถมยังสูงขึ้นอีก หรืออาจจะสูงกว่าตอนก่อนนอนด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่แพทย์มักเรียกว่า ปรากฏการณ์รุ่งอรุณ Dawn Phenomenon เป็นเหมือนมนต์สะกดที่ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานนับไม่ถ้วนรู้สึกสับสนและหมดหนทาง สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ แล้วเมื่อเช้าควรจะดื่มอะไรดี อยากจะดื่มน้ำส้มคั้นสดสักแก้วเพื่อเสริมวิตามินซี แต่ก็ถูกเตือนว่าในนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาลฟรุกโตส ดื่มเข้าไปแล้วน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นเหมือนนั่งรถไฟเหาะ อยากจะดื่มน้ำเต้าหู้หรือน้ำนมข้าวอุ่นๆ เพื่อให้สบายท้อง แต่พอดูที่บรรจุภัณฑ์ก็พบว่า ผลิตภัณฑ์ที่วางขายในท้องตลาดส่วนใหญ่เพื่อรสชาติที่ดีขึ้น มักจะเติมน้ำตาลแฝงเข้าไปจำนวนมาก นั่นไม่ใช่การดื่มเพื่อสารอาหาร แต่เป็นการดื่มน้ำหวานดีๆ นี่เอง หรือว่าทุกๆ เช้า เราจะทำได้เพียงแค่นั่งมองแก้วน้ำเปล่าที่จืดชืดเท่านั้น โปรดอย่าเพิ่งท้อใจครับ หากคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ผมจะมาเปิดเผย 3 สุดยอดเครื่องดื่มที่แม้แต่คุณหมออย่างนพ.ปรีชา วงศ์ชัย ยังต้องพยักหน้าเห็นด้วย เครื่องดื่มเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าของคุณคงที่อย่างนุ่มนวล แต่ยังมีประโยชน์อย่างน่าทึ่งในการช่วยลดความดันโลหิต และทำความสะอาดหลอดเลือดอีกด้วย หลังจากดูวิดีโอนี้จบ คุณจะหมดปัญหากับการเลือกเครื่องดื่มในตอนเช้าไปเลย และจะได้เรียนรู้วิธีการชงน้ำแก้วแรกเพื่อควบคุมน้ำตาล และดูแลชีวิตของคุณเองได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณใส่ใจสุขภาพของตัวเอง โปรดกดปุ่มติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน หากคุณรู้สึกมีประสบการณ์ร่วมกัน โปรดพิมพ์ 1 ในช่องแสดงความคิดเห็น และหากคุณกำลังเผชิญกับโรคที่คล้ายคลึงกัน โปรดแสดงความคิดเห็นไว้ ผมจะพยายามตอบคำถามของคุณให้ดีที่สุด ก่อนที่เราจะเปิดเผยรายชื่อเครื่องดื่มของเรา เราต้องสร้างแนวคิดที่สำคัญอย่างหนึ่งก่อนว่า การเลือกเครื่องดื่มแก้วแรกในตอนเช้าให้ถูกต้อง คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในสมรภูมิการควบคุมน้ำตาลตลอดทั้งวันของคุณ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะมีคนจำนวนมากที่เดินผิดทางตั้งแต่ก้าวแรกนี้ ความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงที่สุดคือ น้ำผลไม้ธรรมชาติแท้ หลายคนคิดว่าคั้นเองที่บ้านไม่ได้เติมน้ำตาล ก็น่าจะดีต่อสุขภาพแล้วใช่ไหม คุณต้องรู้ว่าน้ำตาลในผลไม้เรียกว่าฟรุกโตส และเมื่อเราคั้นผลไม้เป็นน้ำ เราได้ทำลายใยอาหารอันมีค่าของมันไป เมื่อไม่มีใยอาหารมาคอยขวางกั้นน้ำตาลฟรุกโตสเหล่านี้ก็จะพุ่งเข้าสู่กระแสเลือดของคุณอย่างไม่มีอะไรขวางกั้น ร่างกายจะดูดซึมเร็วอย่างน่าตกใจ ซึ่งสำหรับตับอ่อนของคุณแล้ว นี่เปรียบเสมือนสึนามิที่ก่อให้เกิดหายนะ ดังนั้นโปรดจำไว้ว่าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานแล้ว น้ำผลไม้ส่วนใหญ่คือห่าตกร้อนเงียบที่ทำลายระดับน้ำตาลในเลือด กับดักอีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งพูดถึงไปคือ น้ำเต้าหู้และน้ำนมข้าวเติมน้ำตาลที่วางขายทั่วไป ครั้งต่อไปที่คุณไปซูเปอร์มาร์เก็ต ลองหยิบเครื่องดื่มธัญพืชที่คุณดื่มเป็นอาหารเช้าเป็นประจำ แล้วพลิกไปดูฉลากโภชนาการที่ด้านหลัง คุณจะประหลาดใจที่พบว่าเครื่องดื่มขวดเล็กๆ นี้ มีน้ำตาลเติมเข้าไปกว่า 10 หรือ 20 กรัม ซึ่งเท่ากับว่าคุณได้กินน้ำตาลก้อนไปแล้ว 4-5 ก้อนโดยไม่รู้ตัว คุณคิดว่ากำลังดื่มเพื่อสุขภาพ แต่จริงๆ แล้วคุณกำลังผลักระดับน้ำตาลในเลือดของคุณไปสู่ขอบเขตอันตรายด้วยมือของคุณเอง เอาละครับ เราได้เห็นกับดักที่อันตรายกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาดู 3 สุดยอดตัวช่วยที่จะช่วยเหลือเราได้อย่างแท้จริงกันดีกว่า อันดับที่ 3 นมอัลมอนด์สูตรไม่เติมน้ำตาล ผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราในวันนี้คือ อันดับที่ 3 เขาเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เรียบง่ายมาก แต่เปรียบเสมือนผู้พิทักษ์ที่อ่อนโยน เป็นไพ่ใบที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานในการเลือกเครื่องดื่ม นั่นก็คือ นมอัลมอนด์สูตรไม่เติมน้ำตาล ทำไมถึงบอกว่าปลอดภัย เรามาดูข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดกันครับ นมวัวไขมันเต็มส่วน Whole Milk 1 แก้วประมาณ 240 มิลลิลิตร ให้พลังงานประมาณ 150 กิโลแคลอรี่ และมีคาร์โบไฮเดรตสูงถึง 12 กรัม แต่สำหรับนมอัลมอนด์สูตรไม่เติมน้ำตาลในปริมาณเท่ากัน ให้พลังงานเพียงแค่ 30 ถึง 40 กิโลแคลอรี่ และมีคาร์โบไฮเดรตต่ำเพียงแค่ประมาณ 2 กรัมเท่านั้น ดื่มหนึ่งแก้วให้พลังงานไม่ถึง1ใน 4 ของน้ำเต้าหู้เติมน้ำตาลแก้วเล็กๆ ด้วยซ้ำ ค่า glycemic load GL ของมันต่ำมาก หลังจากดื่มแล้วระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแทบจะไม่เกิดความผันผวนเลย เรามาวิเคราะห์ข้อดีหลักๆ ของมันกันครับ คุณสมบัติ 3 ต่ำ 1 สูง คือ แคลอรี่ต่ำ คาร์โบไฮเดรตต่ำ ดัชนีน้ำตาลต่ำมาก แต่ในขณะเดียวกันก็อุดมไปด้วยแคลเซียมสูง 1. นมอัลมอนด์สูตรไม่เติมน้ำตาลที่วางขายทั่วไปหลายยี่ห้อมักจะมีการเติมแคลเซียมเพิ่มเข้าไป ซึ่งปริมาณแคลเซียมอาจไม่น้อยไปกว่านมวัวเลยทีเดียวหนึ่ง นี่เป็นข้อดีที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการป้องกันโรคกระดูกพรุน ให้ความรู้สึกอิ่มอย่างพอดี อัลมอนด์มีไขมันดี และโปรตีนเล็กน้อย แม้ว่าจะมีปริมาณไม่สูงเท่านมวัว แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณรู้สึกพอใจในตอนเช้า และไม่รู้สึกว่างห่วงเหมือนการดื่มน้ำเปล่า ทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มีภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบพร่อง lactose intolerance หรือดื่มนมวัวแล้วรู้สึกไม่สบายท้อง นมอัลมอนด์สูตรไม่เติมน้ำตาลถือเป็นตัวเลือกทดแทนที่สมบูรณ์แบบหนึ่ง แต่เพื่อนๆครับ มีจุดสำคัญที่สุดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือคำสองคำใหญ่ๆ บนบรรจุภัณฑ์ ไม่เติมน้ำตาล เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่าให้คำว่า รสชาติดั้งเดิม มาหลอกคุณได้เด็ดขาด ผู้ผลิตหลายรายมักจะเล่นกับคำพูด รสชาติดั้งเดิม ไม่ได้แปลว่า ไม่เติมน้ำตาล นมอัลมอนด์รสชาติดั้งเดิม หลายยี่ห้อยังคงมีการเติมน้ำตาลทราย เพื่อทำให้รสชาติดีขึ้น คุณต้องหัดทำสิ่งหนึ่งให้เป็นนิสัย คือพลิกบรรจุภัณฑ์ไปด้านหลัง แล้วอ่านฉลากโภชนาการและส่วนประกอบอย่างละเอียด ในช่อง น้ำตาล ตัวเลขใกล้เคียงกับศูนย์หรือไม่ ในตารางส่วนประกอบมีคำว่า น้ำตาลทราย ฟรุกโตส หรือคอร์นไซรัป หรือไม่ การเรียนรู้ที่จะอ่านฉลากเหล่านี้ คือก้าวแรกของการรับผิดชอบต่อสุขภาพของตัวคุณเอง แน่นอนว่านมออัลมอนด์สูตรไม่เติมน้ำตาลก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง ปริมาณโปรตีนของมันค่อนข้างต่ำ และสารอาหารค่อนข้างจำกัด ดังนั้นเราจึงไม่สามารถพึ่งพามันได้อย่างเต็มที่ คุณสามารถใช้มันเป็นพื้นฐานที่ปลอดภัย และในขณะที่ดื่มก็ให้รับประทานคู่กับไข่ต้มหนึ่งฟอง หรือถั่วหนึ่งกำมือเล็กๆ เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นอาหารเช้าควบคุมน้ำตาลที่สมบูรณ์แบบแล้วครับ อันดับที่ 2 น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล Apple Cider Vinegar ต่อไปคืออันดับที่ 2 น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล ผมรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนพอได้ยินคำว่า น้ำส้มสายชู ก็จะนึกถึงรสชาติเปรี้ยวๆ ที่คงจะดื่มไม่อร่อยแน่ๆ แต่ผมอยากให้คุณลองวางอคติลงก่อน เพราะรสเปรี้ยวนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่หอมหวานของคุณก็ได้ อาวุธลับในการควบคุมน้ำตาลของน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลอยู่ที่ส่วนประกอบที่เรียกว่ากรดอะซิติก acetic acid เมื่อเรากินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวเข้าไป อาหารเหล่านี้จะถูกย่อยสลายเป็นกลูโคสในทางเดินอาหารแล้วจึงเข้าสู่กระแสเลือด หน้าที่ของกรดอะซิติกคือการชะลอความเร็วในการว่างของกระเพาะอาหารทำให้อาหารอยู่ในกระเพาะนานขึ้น ด้วยวิธีนี้ความเร็วที่กลูโคสจะเข้าสู่กระแสเลือด ก็จะช้าลงและราบรื่นขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณก็จะไม่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเหมือนกับการติดตั้งวาล์วลดความเร็วให้กับระดับน้ำตาลในเลือดของคุณ ไม่ใช่เหมือนการดื่มน้ำผลไม้ที่เหยียบคันเร่งจนมิด ไม่เพียงเท่านั้น น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลยังมีคุณสมบัติที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ คือไม่มีภาระ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลแท้ๆ มีแคลอรีเป็นศูนย์ คาร์โบไฮเดรตเป็นศูนย์ และไขมันเป็นศูนย์ เมื่อคุณดื่มเข้าไปนอกจากจะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่แล้ว ยังไม่ต้องกังวลว่าจะเพิ่มภาระแคลอรีใด ๆ เพิ่มเติมเลย แล้วของดีขนาดนี้ควรจะเลือกและดื่มอย่างไร เรื่องนี้มีความรู้ที่ต้องใส่ใจมากนะครับ ถ้าดื่มไม่ถูกวิธี นอกจากจะไม่ได้ผลแล้วยังอาจทำร้ายร่างกายได้ วิธีเลือก เวลาคุณไปร้านค้าเพื่อซื้อน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล คุณจะเห็นแบบที่ใสและแบบที่ขุ่น โปรดจำไว้ว่าต้องเลือกแบบที่ดูขุ่นๆ และมีตะกอนเล็กน้อยที่ก้นขวด ตะกอนนั้นคือหัวใจสำคัญของน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล เราเรียกว่า Mother Active Matter ซึ่งหมายความว่าน้ำส้มสายชูขวดนี้ มาจากการหมักตามธรรมชาติ และไม่ผ่านการกรองด้วยความร้อนสูง ยังคงรักษาเอนไซม์และโปรไบโอติกส์ไว้อย่างสมบูรณ์ ส่วนที่ใสเหมือนน้ำส่วนใหญ่ มักจะเป็นการผลิตเชิงอุตสาหกรรม ซึ่งประสิทธิภาพจะลดลงอย่างมาก วิธีดื่ม นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด อัตราส่วนทองคำคือ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล 1 ถึง 2 ช้อนชา ประมาณ 5 ถึง 10 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำเปล่าอย่างน้อย 230 มิลลิลิตร 2 จำไว้ว่าอย่างน้อย ห้ามดื่มน้ำส้มสายชูแบบไม่เจือจางเด็ดขาด เพราะมีความเป็นกรดสูงมาก อาจทำลายหลอดอาหารและเยื่อบุกระเพาะอาหารของคุณได้ นอกจากนี้เพื่อปกป้องฟันของคุณ วิธีดื่มที่ชาญฉลาดคือ ใช้หลอดดูด และหลังจากดื่มเสร็จแล้ว ควรบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด เวลาที่ควรดื่ม ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ ก่อนอาหารหรือพร้อมมื้ออาหาร การดื่มก่อนอาหารจะทำให้ตำรวจกรดอะซิติกเตรียมพร้อมปฏิบัติหน้าที่ ส่วนการดื่มพร้อมมื้ออาหาร จะช่วยให้มันทำงานกับอาหารที่คุณกินเข้าไปได้โดยตรง ข้อห้ามเด็ดขาด แม้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลจะดี แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะดื่มได้ ผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหาร หากคุณมีปัญหากรดไหลย้อน แผลในกระเพาะอาหาร ควรระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะความเป็นกรดของมันอาจทำให้อาการของคุณแย่ลง ห้ามดื่มพร้อมนมหรือน้ำเต้าหู้ ความเป็นกรดของน้ำส้มสายชู จะทำให้โปรตีนจับตัวเป็นก้อน ซึ่งย่อยได้ยาก คำเตือนที่สำคัญที่สุด หากคุณกำลังใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือด หรือยาขับปัสสาวะบางชนิดที่ส่งผลต่อระดับโพแทสเซียมในร่างกาย ก่อนที่จะดื่มน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลโปรดปรึกษาแพทย์ประจำตัวของคุณก่อนเสมอ 2. แต่ถึงแม้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลจะมหัศจรรย์และมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รองรับเพียงใด ก็ยังได้แค่อันดับที่ 2 ในวันนี้เท่านั้น แล้วเครื่องดื่มอะไรกันที่จะมีคุณสมบัติพอ ที่จะครองตำแหน่งแชมป์ของเราในวันนี้ได้ อันดับที่ 1 น้ำขึ้นฉ่ายฝรั่ง Celery Juice เอาล่ะครับเพื่อนๆ ในที่สุดเราก็มาถึงแชมป์ของเราในวันนี้ และแชมป์ก็คือน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่ง ทำไมน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งถึงได้ครองตำแหน่งอันดับหนึ่ง เพราะประโยชน์ที่มันมีต่อร่างกายของเรานั้นเป็นแบบหลายมิติและล้ำลึก ประการแรก น้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งคือแหล่งรวมสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ ผู้ป่วยเบาหวานอย่างเรามักจะมีภาวะอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ซึ่งการอักเสบระยะยาวนี้จะทำลายเซลล์ตับอ่อนอันมีค่าของเราอย่างต่อเนื่อง แต่น้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งอุดมไปด้วยสารมหัศจรรย์อย่างแอปิเจนินและลูเตโอลินสารเหล่านี้เปรียบเสมือนหน่วยดับเพลิงที่แข็งแกร่ง สามารถเข้าไปในร่างกายของคุณ และช่วยดับไฟแห่งการอักเสบเหล่านี้ได้ ซึ่งเหมือนกับการช่วยรักษาสมดุลสุขภาพของร่างกายคุณจากต้นตอ ประการที่ 2 ขึ้นฉ่ายฝรั่งคือขุมทรัพย์แห่งสารอาหารอย่างแท้จริง มันอุดมไปด้วยวิตามิน A C K และที่สำคัญกว่านั้นคือมีแร่ธาตุโพแทสเซียมและแคลเซียมในปริมาณมาก แร่ธาตุโพแทสเซียมมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยรักษาความดันโลหิตของเราให้คงที่ 3-4 ผู้ป่วยเบาหวานจำนวนมากมัก จะมีภาวะความดันโลหิตสูงร่วมด้วย การเสริมโพแทสเซียมในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยปรับสมดุลของโซเดียมที่มากเกินไปในร่างกาย ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด แน่นอนว่าสิ่งที่เรากังวลมากที่สุด คือผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด ในจุดนี้น้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยม จากการวิจัยพบว่า ดัชนีน้ำตาล GI ของน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งต่ำอย่างน่าทึ่งเพียงแค่ 32 และในขึ้นฉ่ายฝรั่งทุกๆ 100 กรัมมีปริมาณน้ำตาลเพียง 1 3 กรัมเท่านั้น ตัวเลขนี้หมายความว่าเมื่อคุณดื่มน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งหนึ่งแก้ว ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแทบจะไม่ขยับเลย ซึ่งสำหรับตอนเช้าที่ต้องการควบคุมน้ำตาลอย่างเข้มงวดแล้ว มันเปรียบเสมือนของขวัญจากสวรรค์ เมื่อได้ยินแบบนี้แล้ว คุณคงอยากจะลองทำดื่มเองสักแก้วแล้ว ใช่ไหมครับ สูตรทองคำอยู่ที่นี่แล้วครับ สูตรที่เราแนะนำคือ ก้านขึ้นฉ่ายฝรั่งสด 2-3 ก้าน แตงกวาชิ้นเล็กๆ และบีบน้ำมะนาวครึ่งลูก สุดท้ายเติมน้ำอุ่น ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วปั่นในเครื่องปั่นทำไมถึงต้องผสมแบบนี้ เพราะขึ้นฉ่ายฝรั่งเองมีเย็น การเติมแตงกวาเข้าไปจะช่วยปรับสมดุลได้เล็กน้อย ส่วนน้ำมะนาวไม่เพียงแต่เพิ่มรสชาติ แต่ยังช่วยเสริมวิตามินซีอีกด้วย แต่ยิ่งอาวุธมีอานุภาพมากเท่าไหร่ การใช้งานก็ยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือคำเตือนขีดเส้นใต้สีแดง เกี่ยวกับน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่ง ซึ่งอาจเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในวิดีโอนี้ โปรดตั้งใจฟังให้ดี เพราะมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในชีวิตของคุณ ข้อแรก และอันตรายที่สุด ผู้ป่วยโรคไตห้ามเด็ดขาด ผมขอย้ำอีกครั้ง ผู้ที่ไตทำงานบกพร่อง หรือผู้ที่ฟอกไต เนื่องจากน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งมีโพแทสเซียมสูงมาก 3 5 6 ไตที่แข็งแรงสามารถขับโพแทสเซียมส่วนเกินออกไปได้อย่างง่ายดาย แต่ไตที่เสียหายไม่มีความสามารถนี้ เมื่อโพแทสเซียมจำนวนมากสะสมในร่างกาย จะทำให้เกิดภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง Hyperkalemia ซึ่งจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และในกรณีที่รุนแรงอาจทำให้หัวใจหยุดเต้น ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เร็วข้อ 2 ดาบสองคมสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ เราเพิ่งพูดไปว่าโพแทสเซียมสูงช่วยลดความดันโลหิต แต่ในขึ้นฉ่ายฝรั่งก็มีโซเดียมไม่น้อยเช่นกัน หากคุณกำลังใช้ยาลดความดันโลหิต แล้วดื่มน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งในปริมาณมาก อาจทำให้ความดันโลหิตต่ำเกินไปได้ 6 ดังนั้นเพื่อนๆ กลุ่มนี้หากต้องการลอง ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ และต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ข้อ 3 ฝันร้ายของผู้ป่วยโรคลำไส้แปรปรวน IBS ขึ้นฉ่ายฝรั่งมีสารที่เรียกว่า โพลีโอ polyols ซึ่งสำหรับผู้ที่มีลำไส้ไวต่อสารนี้ อาจเกิดการหมักและผลิตแก๊สในลำไส้ได้ง่ายทำให้เกิดอาการท้องอืดและปวดท้องอย่างรุนแรง สุดท้ายเกี่ยวกับความถี่ในการดื่ม โปรดจำไว้ว่าน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งเป็นเครื่องดื่มเชิงฟังก์ชัน functional drink ไม่ใช่เครื่องดื่มในชีวิตประจำวัน ความถี่ที่เราแนะนำคือ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง เพื่อเป็นการบำรุงรักษาร่างกายเชิงลึก 7 ห้ามดื่มแทนน้ำเปล่าทุกวันเด็ดขาด วันนี้เราได้รู้จักกับเครื่องดื่มควบคุมน้ำตาล 3 ชนิด คือผู้พิทักษ์ที่ปลอดภัยที่สุดอย่างนนอัลมอนสูตรไม่เติมน้ำตาล ซึ่งเหมาะสำหรับการดื่มในชีวิตประจำวัน ทหารม้าที่พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์อย่างน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล ซึ่งเป็นตัวควบคุมระดับน้ำตาลหลังอาหาร และน้ำขึ้นฉ่ายฝรั่งที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ก็มีข้อห้ามที่เข้มงวด ผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่าเครื่องดื่มทั้ง 3 ชนิดที่แนะนำในวันนี้ เป็นเพียงเครื่องมือเสริมที่ยอดเยี่ยมในเส้นทางการควบคุมน้ำตาลของคุณ แต่มันไม่สามารถ และจะไม่มีวันมาทดแทนการรักษาทางการแพทย์และยาแผนปัจจุบันได้ การควบคุมเบาหวานเป็นสงครามที่ต้องอาศัยความอดทนและสติปัญญาโดยรวม มันต้องการความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างคุณกับแพทย์ของคุณ การใช้ยาตามเวลาที่กำหนด การเรียนรู้ความรู้ทางโภชนาการเพื่อให้ได้อาหารที่สมดุล และที่สำคัญคือการลุกขึ้นมาขยับแข้งขยับขา ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรักษาสภาพจิตใจให้เป็นบวกและมองโลกในแง่ดี เส้นทางการควบคุมน้ำตาลอาจจะยาวไกล แต่คุณไม่ได้กำลังต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวแน่นอน ยังมีแพทย์ นักโภชนาการ และผู้แบ่งปันความรู้ด้านสุขภาพอย่างผมนับไม่ถ้วนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ เริ่มตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้ ลองเลือกเครื่องดื่มที่ถูกต้องให้กับตัวเอง เพื่อวางรากฐานสุขภาพที่แข็งแกร่งสำหรับวันใหม่ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของคุณในการก้าวไปสู่ชีวิตที่มีสุขภาพดีและมีอิสระมากขึ้น ขออวยพรให้เพื่อนๆ ทุกคนที่กำลังพยายามอยู่มีชีวิตที่มีความสุข สุขภาพแข็งแรง และอายุยืนยาว แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ